งุมบักหอยเด้อ โอ้ กินจนเบิดแหละ ผักตำลึงเหลือแต่สลาย แต่สลายสลาย มาสิต้ม ต้มก้อยจักบาทเบิ่งดู เอาหาเลือกเอาหน่วยมันสี ตึงๆหน่วยน้อยๆก็มีเอามาปล่อยใหม่ เลือกเอาหน่วยมัน หาเอาหน่วยมันพอดี หน่วยน้อยปล่อยไว้ให้มันโตก่อน โอ้ย เบิ่งจะมุมนะ เลี้ยงไว้หลายเดือนแล้ว ซ้ำนี่พอดี พอดีเลย ซ้ำนี่ ซ้ำหอยโข่ง ซ้ำโอเคแล้ว ง่ายบ่ ต้องไป ต้องไปรอเก็บอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเก็บ อยู่ในบ่อเลี้ยงไว้เนี่ยอ้าวตัวนี้ เนี่ย หอยเชอรี่น้อย มันจะลูกเท่าหอยโข่งนี่แหละทำหอยโข่งหน้าเขาเนี่ย อืม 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 นี่ดิ ฝนตก สองสามวัน มื้อนี้คือสิบ่ตก ไฟเลิศก็มี มามุมนี่บัด มุมนี่เบิ่งก็ดู โอ้ยมีหงากฐินบ่ มาแต่ไสใบกฐิน บ่ได้เอาลง มุมนี่ เนี่ยแต่ลูกงามๆในมุมนี่ นี่ นี่ อืม ต้มแล้วก็ จิ้มล้างดีๆล้างหลายๆน้ำล้างมันสะอาดเนาะ ล้างน้ำเกลือน้ำเปล่า ถ้ามีโซดาล้างดีๆจากเราต้มเราลวกจิ้มออกมาแล้วก็ล้าง คือน้ำโซดาให้มันสะอาดก้อยกิน ก็ถือว่าปลอดภัยสะอาดสะอ้านดี เอาขังไว้นี่มันเปลี่ยนน้ำ เรื่อยมันก็น้ำมันก็ บ่ค่อยเสีย กิ่งไม้ง่าไม้ สิเอาลงใส่ให้เพิ่น พู้นน่ะอืม นั่นเด้ อืมโอเคพอแล้วส่ำ พอได้ปั่น ก้อยปั้นเช้า อันนี้ ฮะ ว่าหน่วยโบก็มี อืมโอเคโอเค อ่า เจ้าโลหนึ่งได้บ่โลหนึ่งประมาณนี้ล่ะ